坐好，然后晃一下啊，把船晃一下啊。
ฟังไม่ออกอ่ะ
นะครับ เขาตั้งใจมาดูของเก่าจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นมาเลียนแบบของเก่าอย่างเงี้ยเขาไม่เที่ยวกันหรอกครับ คือเขาเที่ยวเนี่ยขอให้บรรยากาศเป็นของเก่าจริงๆนะครับบ้านเรือนเขาเนี่ยร่วมเกือบพันปีเลยนะครับ ก็เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ค่าเข้าหมู่บ้านโจจวงเนี่ย ค่าเข้าหมู่บ้านเขาคนละ100 หยวนเลยนะครับ คือจะเดินเข้าหมู่บ้านเขาเนี่ยเสียคน100 หยวนหรือ500 บาทไทยเลย นะครับค่าเข้านะครับคิดดูดิบัตรผ่านประตูเข้าไปดูแค่หมู่บ้านเขาเนี่ยเสีย100 หยวน500 บาท แล้ววันวันหนึ่งนักท่องเที่ยวเป็นพันคนนะ เขาบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นะครับแนะนำให้มาเที่ยวเมืองโจจวงเนี่ย ให้มาช่วงเย็น เย็นและใกล้ๆมืดเราจะได้ภาพช่วงตอนเย็นด้วยแล้วภาพกลางคืนด้วย ถ้าได้ล่องเรือน่าจะล่องในเวลากลางคืนหัวค่ำ ประมาณเท่ามืดแล้วใกล้ๆมืดอากาศมันเย็นสบายนะครับแล้วก็แสงไฟสองข้างทางเนี่ยมันเหมือนเราย้อนไปในอดีตเป็นพันปีเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวชมดูเลยนะครับเนี่ยสองข้างทาง นะครับมันบรรยากาศเนี่ยสุดยอดนะครับ ครับเมืองโจจวงเนี่ยเป็นมรดกโลกนะครับ เขาถือว่าเป็นเมืองที่คงไว้ในอดีตนะครับไม่ได้ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ เลียนแบบของเดิมไม่ใช่นะ บ้านเรือนเขาก็ยังเห็นว่าสภาพโบราณโบราณชัดเจนเลย นะครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่นั้นอยู่แบบเรียบง่ายนะครับเมืองเขามีเสน่ห์นะครับ เมืองโจจวงนะครับตอนนี้มันเป็นเมืองที่ โหนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากนะครับ เพราะว่ารายได้ต่อปีเขานี่เยอะเลยนะครับ น่าจะมีหิ่งห้อย นะครับก็เหมือนตลาดน้ำบ้านเรานะครับ ถ้าจะดูหิ่งห้อยยังไม่เจอเลย นะครับ อันนี้ก็คือเมือง โจวจวง นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของเมือง โจวจวงนะครับ ถ้าเทียบกับอัมพวาก็ ของเขาเก่ากว่านะครับ